วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำที่ลงท้ายด้วยคัตสึ ซึ่งมีมากมายเลยทีเดียว ไปดูกันครับ รหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น อี พี ที่ เจ็ดสิบสอง ครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับพฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น โดยครั้งนี้เราเอาคำศัพท์ที่น่าสนใจที่กำลังฮิตในญี่ปุ่นมาเล่าให้ฟังครับ โดยรวบรวมคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยคำว่าคัต ทั้งหลายนะครับ จริงๆมีเยอะกว่านี้วันนี้เลือกมาแค่บางส่วนนะครับ ศัพท์ที่ลงท้ายด้วยคำว่าคัตสึ คำแรกเลยก็ต้องคำนี้ครับ ชูคัตสึ ชูคัตสึ ชูคัตสึนี่ย่อมาจากคำว่าชูโชคุคัตสึโดชูโชคุคัตสึโดหรือกิจกรรมเพื่อการให้ได้งานคำว่าชูโชคุก็คือการได้ทำงาน คัตสึโดแปลว่ากิจกรรมก็คือกิจกรรมเพื่อที่จะเข้าไปทำงานหรือเรียกเป็นภาษาไทยเราง่ายๆว่าก็คือการหางานนั่นเองกลับเพียงแต่ว่า คนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาที่จะไปหางานเขาก็จะเรียกกันว่าชูโชคุคัตสึโดโดยที่ญี่ปุ่นเนี่ยตั้งแต่ปีสาม มหาวิทยาลัยสี่ปีพอขึ้นปีสามปุ๊บก็จะเริ่มทำไอ้กิจกรรมหางานเนี่ยที่เรียกว่าชูโชคุคัตสึโดซึ่งมันจะต่อเนื่องยาวนานไปถึงสองปีจนจบเลยเพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นก็เลยรู้สึกว่าพูดโชชุ โทษกับชูโชคุคัตสึโดอาจจะยาวเกินไปก็เลยย่อชูโชคุเหลือชูคัตสึโดเหลือคัตสึ ก็เลยเป็นชูคัตสึ นะครับชูคัตสึก็คือชูโชคุคัตสึโดหรือว่าการหางานนั่นเอง คำศัพท์นี้ก็เริ่มฮิตมาตั้งแต่ราวๆปี สองพัน นะครับ จนบัดนี้ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วคำศัพท์คำนี้ก็ยังใช้ต่อเนื่องก็น่าจะเป็นคำที่ใช้อย่างถาวรแล้วนะครับมีศัพท์อีกคำที่เกี่ยวเนื่องกับคำว่าชูคัตสึก็คือคำว่า internship internship นะครับเวลาที่เราไปฝึกงานที่ญี่ปุ่น เรามักจะเรียกว่าไปเคนชู คนที่ไปฝึกงานเราก็เรียกว่าเคนชูเซ แต่พอเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยที่เข้าไปฝึกงานในบริษัท เราจะเรียกว่า อินทานชิปปุ อินทานชิปปุ ที่เรียกว่าการฝึกงาน ก็จริงๆแล้วคนไทยเราก็ไม่อ่าไม่ใช่ไม่รู้จักคำนี้นะครับ เพราะหมอเวลาไปฝึกงานในโรงพยาบาล เราก็เรียกว่าหมอ intern intern ก็ ออกเสียงแบบญี่ปุ่นก็จะเป็น อินทาน แล้วก็ อินทานชิปปุ นั่นเองครับ ต่อมานะครับ เมื่อมีการได้งานแล้วคราวนี้ เปลี่ยนงาน จริงๆแล้วคนญี่ปุ่นไม่ค่อยเปลี่ยนงาน ถ้าได้งานที่บริษัทไหน หมายถึงว่าได้เป็นพนักงานประจำนะครับ ก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนงาน เพราะว่ามักจะอยู่กับบริษัทนั้นจนเกษียณ เราก็เรียก ว่าชูชิงโคโย แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงนะครับ แต่ถ้านะครับจะต้องเปลี่ยนงาน หรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานก็ต้องทำกิจกรรมเพื่อการเปลี่ยนงาน คำว่า เทงคัตสึมีไว้เพื่อการนี้ครับ เทงคัตสึก็ย่อมาจากคำว่าเทนโชคุคัตสึโด เทนโชคุก็คือการเปลี่ยนงาน การย้ายงาน คัตสึโดก็คือกิจกรรม ก็คือกิจกรรมเพื่อการเปลี่ยนงาน คนญี่ปุ่นชอบใช้ อะไรให้มันเป็นแพทเทิร์น นะครับ ก็กิจกรรมในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าการเตรียมอะไรต่างๆนั่นเอง ถ้าเป็นชูโชคุคัตสึโดก็คือการเตรียมตัวเพื่อการหางาน เทนโชคุคัตสึโดก็คือการเตรียมตัวต่างๆเพื่อการย้ายงานหรือเปลี่ยนงาน เพราะฉะนั้นคำว่าคัตสึโดก็เลยเอามาใช้ในหลายๆอย่าง เพื่อให้มันเป็นแพทเทิร์นเดียวกันนะครับ ก็เพราะฉะนั้นพอคัตสึโดย่อก็เหลือคัตสึก็เลยทำให้ศัพท์เกี่ยวกับคำว่าคัตสึเนี่ยเกิดขึ้นอย่างมากมายนั่นเอง ดังที่เราจะนำเสนอต่อไปนะครับ เริ่มจากชูชกุคราวนี้ก็มาเทนชกุ แล้วดูคำต่อไปครับ มีการหางานมีการเปลี่ยนงาน แล้วต้องเตรียมตัวแต่งงานหรือเปล่า นะครับ คนญี่ปุ่นเขาบอกว่าถ้าไม่เตรียมตัวเดี๋ยวจะนะครับหาคู่ชีวิตไม่ทัน ก็ต้องเตรียมตัว การเตรียมตัวแต่งงานเราเรียกว่าคงคัตสึ หรือ ย่อมาจากคำว่าเคกคงคัตสึโด เคกคงคัตสึโดนะครับคำว่า เคคงก็ย่อเหลือคง คัตสึโดก็ย่อเหลือคัตสึก็เลยเป็นคงคัตสึ นะครับ อันนี้ก็อย่างเช่นการไปดูตัวที่ญี่ปุ่นก็ยังมีการดูตัวหรือว่าการไปใช้บริการของบริษัทจัดหาคู่หรือบริการของแอปหาคู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าตาม สมาร์ทโฟนต่างๆก็ถือว่าเข้าอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่า คงคัตสึนี้ด้วยนะครับ มีเค็กคงแต่งงานก็ต้องมีลีคง ลีคงก็คือการหย่า หย่าออกหย่าร้างจากการแต่งงานเราเรียกว่าลีคง แล้วถ้าเราเกิดไม่พอใจ คู่สมรสของเรา เราก็ต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะหย่าร้าง หย่าร้างต้องมีการทำกิจกรรมหรือว่าทำการเตรียมตัวด้วยหรือ ก็อาจจะเป็นคำถามนะครับก็จะทำยังไงถึงจะได้สินสมรสเยอะๆหรือว่าอะไรทำนองนี้มั้งครับ เพราะว่าคำนี้มันเกิดมาทั้งคำว่าคงคัตสึแล้วก็ ลิคัตสึนะครับลิคงที่แปลว่าหย่าร้างคัตสึโดที่แปลว่ากิจกรรมนะครับก็ย่อเหลือลิคัตสึ มันเป็นซีรีส์ทางสถานีโทรทัศน์ เอ็น เอช เค เมื่อปี สองพันเก้า ก็เลยทำให้คำนี้ฮิตขึ้นมา ครับแต่ก็มาหลังคำว่าชูคัตสึนะครับ ก็ลิคัตสึถ้าเป็นไปได้อย่าต้องทำลิคัตสึก็จะดีครับคงคัตสึแล้วก็อยู่กันไปให้นานๆนะครับ คำสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับถ้าสนใจอาจจะมีคัตสึอื่นๆอีกที่จะมานำเสนอแต่สำหรับวันนี้เราจะนำเสนอคำนี้เป็นคำสุดท้ายก็คือคำว่าชูคัตสึอ้าวออกเสียงเหมือนกันเลย ชูคัตสึที่แปลว่าหางานกับชูคัตสึตัวนี้ใช้คันจิคนละตัวกันใช่ไหมครับ ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมีคำพ้องเสียงเยอะมากเพราะว่าเสียงในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมีน้อย ก็เลยต้องใช้คันจิในการแยกส่วนเวลาฟังด้วยหูไม่สามารถมีคันจิลอยมาในอากาศให้เราเห็นได้เราก็ต้องเดาเอาจากบริบทภาษาญี่ปุ่นนี่ก็ลำบากตรงนี้ครับคำพ้องเสียงเยอะเหลือเกินอันนี้ก็ชูคัตสึนี่ก็พ้องเสียงกับคำว่าหางานแต่ชูที่ในที่นี้เนี่ยนะครับ คันจิตัวนี้มันมาจากคำว่าโอวาริ ที่แปลว่าจบเวลาหนังจบนะครับก็จะขึ้นคำนี้ที่แปลว่าจบแล้วนะครับจบบริบูรณ์อะไรทำนองนี้นะครับขึ้นมาถ้าเป็นซีรีส์ที่ยังไม่จบก็มีคำว่าซึซุคุใช่ไหมฮะที่หลายคนเอามาเขียนบนเสื้อยืดของตัวเองนะครับแต่อันนี้แปลว่าจบครับแล้วมันย่อมาจากอะไรโอ้คำย่อยาวมากนะครับชูคัตสึตัวนี้หมายถึงว่าจินเซโนโอวาริโนทาเมโนคัตสึโด กิจกรรมเพื่อการจบ จินเซแปลว่าชีวิต กิจกรรมเพื่อการจบชีวิตหมายถึงอะไรไม่ใช่ฆ่าตัวตายนะครับชูคัตสึหมายถึงการเตรียมตัวหลังความตายอย่างเช่นเราอยากให้งานศพของเราเป็นอะไร นะครับบางคนนี่ถึงขนาดมีการไปจองบริษัท ที่เป็น organizer เลยนะครับว่า เมื่อตัวเองตายไปแล้วอยากให้จัดงานศพอย่างนั้นอย่างนี้จองเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะได้งานศพในรูปแบบที่ตัวเองต้องการนะครับคำว่าชูคัตสึนี้นะครับตัวหลังนี้ก็ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในสิบของคำใหม่ประจำปี สองพันสิบสอง ทีเดียวนะครับ ก็ด้วยเหตุนี้ก็คือ ภาษาญี่ปุ่นจะมีการตั้งศัพท์ใหม่ๆแบบนี้นะครับด้วยการย่อวิธีใหม่ๆอะไรก็ตาม ก็จะทำให้เกิดคำศัพท์ใหม่ๆแล้วก็เกิดคำศัพท์ใหม่ๆขึ้นทุกปี แต่ว่าบางคำนี่เกิดใหม่แล้วก็หายไปตายจากไปนะครับแต่ว่าบางคำ ก็หายไปหรือยังคงอยู่ ก็คือไม่หายไป ยังคงอยู่อย่างคำว่าชูคัตสึที่มันเกิดประมาณปี สองพัน จนบัดนี้ก็ยังใช้อยู่ในกระแสหลักอยู่ คำพวกนี้ก็ควรเป็นคำที่เราจะต้องจดจำหรือคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้วก็ควรจะต้องติดตาม คำศัพท์ใหม่ๆเหล่านี้นะครับเพื่อไม่ให้ตกยุคด้วยนะครับ ก็ ชอบใจอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมไปกด subscribe กดกระดิ่งให้กับ YouTube Channel พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ